เธอเธอแอปเป๋าตังเขามีให้ตรวจสุขภาพฟรีนะรู้ยัง
เพียงแค่เข้าแอปเป๋าตัง
แล้วก็เข้ามาที่บริการตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาเสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะคะ แล้วเราก็เลื่อนลงมานะคะ หาที่มีคำว่าตรวจสุขภาพฟรีค่ะ อยู่ในหมวดสุขภาพนะคะ แล้วก็กดเข้าไปได้เลย เข้ามาเสร็จปุ๊บ จะมี list รายการที่ตรวจสุขภาพเยอะมากเป็น สิบ กว่ารายการเลยค่ะ เราก็สามารถเลื่อนลงมาเลือกดูได้เลยนะคะ ว่าเราอยากตรวจสุขภาพแบบไหนบ้าง ถ้าเป็นสาวๆทั้งหลายแนะนำเลยนะคะ ตรวจคัดกรองมะเร็งสตรี ก็สามารถเลือกได้อีกนะคะ ว่าเราจะตรวจแบบไหนดี แต่แนะนำแบบ เอช พี วี ดี เอ็น เอ นะคะ จะตรวจแบบละเอียดสุดเลยค่ะ กดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกโรงพยาบาลใกล้บ้านได้เลยบางโรงพยาบาลสามารถนัดหมายผ่านแอปได้นะคะ
บาง
แต่บางที่ก็ต้องโทรหาโรงพยาบาลเพื่อนัดเองค่ะ ตรวจสุขภาพฟรีของดีบอกต่อ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดบันทึกคลิป กดแชร์ให้คนที่เรารัก แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ หรือใครเคยใช้บริการแล้วเม้นต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหนดี ก็เข้าไปดูตามกลุ่มอายุได้เลยนะคะ มีให้เลือกเยอะมาก ที่สำคัญคือฟรีด้วยค่ะ สามารถเข้าไปกดเลือกดู และจองคิวกันได้เลยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน